ป้าดพี่น้องฮู้ฮู้ปลาแซลมอนปลา
ปลาโสมปลาโสมที่แรกว่าสิไปซื้อปลาอันนี้เนาะ
พันสี่
โอ้มันจนเละเบิ่งเครื่องมันเต่ง
ใส่ตู้เย็นติมันสีบูดนี่
มันสิเน่าเฮ้ย
ป้าพี่น้องพันสี่บ่นี่
หกร้อยอันนี้ราคาเอออันนี้น้ำหนักมันโลสี่ร้อย
อันนี้เขาลดราคาบ่โอ้จาก โอ้หนึ่งโลโอ้พันสี่นะหกร้อยเจ็ดสิบหกบาท
โตหนึ่งเบิดโตมันหันมีแต่พันห้า
ก็บ่ได้แพงเนาะ
บ่
ป้าด
มัน บ้านเฮาหันล้านปลายพู้นเด้นี่นะ
ลาบปากอีกแล้วแมนอยู่บ้านหันล้านป้ายเนาะพี่น้อง
แม่น
มึงมาใส่ตู้เย็นก่อนเช้า
เออ เอาใส่อ่าสองตัวมันเป็นแวนบ่เฮ้ยโต
ตัวใด
ตัวลุมผู้เบิ่งอายตู้เย็น
นี่เนาะ
เออมื้ออื่น
เอาน้ำใส่ตู้เย็นในเด้อมื้อหน้าเฮา
มื้ออื่นก่อนอันนี้หันเฮาซื้อเฮาซื้อหันอยู่นี่หันเขาหาค่าหิวได้พี่น้อง
ป้ามาสิตู้ไหนมา สบายดีเด้อพี่น้องอยู่ห้องสองคนอืมหนาคนเขาเมียนห้องเขาก็แล้ว
เหรอ
มาเบิดเท่าไหร่
เอออะ
มาสิจับให้
เด้ต่างวันนี้ไปอันนี้นำกันก็ได้
โอเคเอา
มันสิฮอดใส่บาตร
ป้าขอว่าน้องรัดไปไปเมาอะไรมาได้นี่เบิดบิ๊กซี่อีก
แมคโคร
ไปเมโครบ่
เออไปนั่งเบิ่งหาเฮ้ย
ได้บ่
พากอะพากเข้าไปเออมิ้นอันนั้นกินอันนี้เด้ <laughs> ฝนตกห่ำกินแบบเกือบนี่นะ
โอ้
ไปแมคโคร
เพิ่นซื้อลายดีนะไอ้นี่คือซื้อลายแท้จะสิเปิดห้านบ่
โอ้ยอันนี้ว่าข่อยอีอันนั้นแหงสามถุง
ป้าแต่อยาก
ขาเพิ่นเต็งใส่เป็ดว่าสิเอาไปฝากแม่ไก่พี่น้องขนมอันนี้ดอกมา
ผู้ที่ มุนเบิด ป้า
อันนี้หันร้อยห้าบาทเฮ้ย
มีจะก่อน
เอ้าเฮาไปเอาอยู่หันแสนปลายหั่นเด้
โอ้เป็นแบบเค้กเห็นบ่ เออเออเออ
ตัวกับอลิตาว่าแซ่กันหั่นเด้
เออเอออ่ะก็ลดราคาบ่
โอเค บ่มันราคานี่แบบเขาเฮาเอาค่าหิวหลายแล้วก็ขนมอันนี้ไอ้คำแสนผักฟาร์มเฮาส์เป็ดใส่กรอกอันนี้จะว่าเท่าไหร่
ฟาร์มเฮาส์ ร้อย
ห้าสิบหกบาท
อ้าถือเนาะเขาคิดว่าร้อย
อืม ข่อยก็ลืมถามแต่ว่าสิเอาบ่ข่อยสิลองกินก่อนคันมันแซ่บ
แซ่บอยู่ดอกอ้าอ้า
เลือกอีก
ป้าก็สิเบิดหลายเนาะ
อันนี้นี่มีแต่เราแบบสามสิบห้าบาทยี่สิบแปดบาทอันนี้สี่สิบห้าบาทพี่น้อง
บ่บอกไล่เป็นเงินไทยอันถือมันมาให้เงินบาทเฮาหันติเฮ้ย
บ่บ้านเฮานี่ถุงอันนี้ไปซื้อกับอลิตาสี่สิบปลายพัน
บ่แบบว่า มันแพงหั้นนะคันไล่เป็นเงินบาทเฮาหั้นนะ
อืม
มันเท่าใดนี่
สามสิบปลายพัน
ร้อยบ่นี่
อันนี้หันบ่บ่ฮอดร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ
ซื้อถือแพง
แต่อยากเปิดร้านขายเครื่องเนาะแล้วก็ไปซื้อมาเนาะ
เออ ไปซื้อ
ว่าอันนี้เป็นของพวกแซ่เนาะทุกคนพวกนมแล้วก็เจเล่
โจ อันนี้เท่าไหร่เฮ้ยจ้ะวะ
ประมาณห้าสิบ
เศร้าห้าบาท
ป้าก็ถือใช่ปะอันนี้เด้
ข่อย อันนี้ก็สามสิบห้าบาทบ่ได้สี่สิบห้าบาท
เออเนาะ
บ่ได้แพงต่างแต่ว่าแบบ
เอออันน้ำส้มนี่เฮาซื้อเท่าไหร่นี่อยู่นี่เฮาถือกว่าละสาม
อันนี้ ตัวนี้สามขวดร้อย
ถืออยู่กว่าละสามสิบห้าเนาะ
ตัวนี้ซื้ออยู่ในห้าง อืมซื้ออยู่ในห้าง
อยู่นี่เฮาซื้อ
มันแซ่บ
บ่แม่นตุกยี่สิบห้า สามสิบพุ่นเนาะจะซื้อจะมักซื้อกิน
จ้ะตุกใหญ่อันนั้นหกสิบ
ตุกหน่อยก็ประมาณยี่สิบยี่สิบห้า
สาม สามสิบอะไรมั้ง
โอ้แฟบเขาว่าขนม ป้าน้องดันเพิ่น
แปดสิบบาทพี่น้อง
ทุกคนน้องดันเพิ่นสิเปิดร้านขายเครื่องมื้ออื่นไปซื้อขนมขนมมา
เออ ข่อยยังว่าซ้ำนี่หมากไหม้อันนี้เบิดนี่สองกว่าโอ้มาเขียบ
โอ้ยบ่เขียบยังหมุนเบิดเลยไผสิบ่บ่เขียบเอาอันนี้ลงลุม
ไม่ค่ะแล้วอันนี้ใส่ให้ข่อยเฮ้ย
ป้าแม่ใหญ่อันนี้ เออเฮ้ย
โอ้ยเดะเบะ
เดะเบิด
อืมสิได้เลือดออกเอ๊ะ
เอาบ่เขียบลงลุมมันก็มุนแล้ว
แม่นบ่คะ
ถุงแมคโครนี่เขาเจ้าสิซื้อเอาไดแม่นบ่
ซื้อเอาสิบหกบาท
เพราะว่าอยู่แมคโครเขาเจ้าสิบ่ให้ถุงเนาะพี่น้อง
อืม
อิหยังเขาเอิ้น เอ่อรักรักษาโลกอิหยังอะความร้อนเด้อ
อ่า ฮัก ความร้อน ความร้อนอันนี้หัน สิเอาเมื่อใส่บาตรอยู่บ้านไอ้คำแซงเพราะว่าบุญทรงเรือไปอยู่บุญทรงเรือสารวัตร
ที่เจ็ดนี่บ่
อืมเจ้าขี่รถจักรไปกับข่อย
ไปจั่งใด
เพื่อนบ่าวอยู่ เป็นจั่งใด
โอ้ย
เอ้าก็ขี่รถจักรไปแล้วก็มาเฮ้ย
บ่อยากเว้าดอก บ่อยากไปไสช่วงนี้
เออ
คือเว้าหั้นแหละ
<laughs> อันนี้ก็เท่าใดสี่สิบหกบาท
อันนี้พอกินเนาะซาวห้า
ถูกถูกพี่น้องอืมสหาบาท
อยู่บ้านเราขายอันหนึ่งอันเจ็ดแปดพัน
เจ็ดพันแปดพันสามอันเศร้า
อันหนึ่ง แม่น
แพงอยู่บ้านฮะ
โอ้ยร้อนเดะ
อันนี้หันอยู่บ้านเฮานี่ทงทงอันนี้สีกหนึ่งนี่ทงหนึ่งหกพัน
ตัวนี้แพงเดะ มันเป็นของยี่ห้อบิ๊กเซล
เออทงทงแยกแบบว่าแยกอันหนึ่งนี่ หกเจ็ดพัน
นี่ของมัก
สิบพันผมบ่จ้า
ป้าจักโลนี่ซื้อ
หมากอันนั้นสองโลเออหมากอันนี้เพิ่นก็เอาลงกะลางอีกแล้ว
ลองกองเนาะ
ไม่ค่ะ
แม่ค้าบ่เขาใส่ให้
เออ
เบิ่งสิมึง
เดี๋ยวลำอยู่กลาง
อายุเพิ่นซื้อมามันเป็นกะลันอื้อน้องรัฐซื้อเป็นมันเป็นกะลัน
ก็สิบ่อยู่ บ่แล้วก็เลือกเบิ่งก่อนซิเบิ่งก่อนเด้
ไอ้บูน่ามันซื้อมาเป็นกะลันเบิดบ่แซ่
เออเพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้ว
ว่าอยากได้อ่าเป็นพวกแบบ เนื้อซี้นสไลด์อยู่อยู่บ้านเรามันแพงเด้ว่าอยู่หั้นมีแต่โอ้ยถูกเป็นพวกน่องไก่อิหยังหั้น
แม่นอยู่ อยู่อุบลบ่บ่แพง คันมีอันนั้นเนาะ แบบใส่กล่องโฟมลงมาเนาะ
เออ
เอากล่องโฟม
โอ้บ่ใส่กล่องโฟมก็ได้เราแบบคราวเดียวก็มาเลย อันนี้มันยังบ่ได้แช่ ถ้ามีรถส่วนตัวหั้นแฮ่งคักเอื้อยตะลำ
ใครมาส่ง เอารถไปเองเหรอ
อืมเอื้อยตะลำเลาเอารถไปจอดอยู่ลานแล้วก็ข้ามไปพี่น้อง
เออใครอยู่จ้ะ อืม มาค่ำพอดีบ้านเขาเจ้าปิดประมาณสองทุ่มแปดโมงกันบ้านเราเลิก
แม่น ก็สิได้ประมาณนี้แหละน้องรัฐก็บ่ กล้าซื้อหลายแหน่นั้นบ่มีคนถือคือไอ้คำแสงไปนำแล้วบ่ได้ถือให้เจ้าใด
เย้
จะถือผู้เดียวหั้นแหละ
บ่คิดฮอดผัวบ่เฮ้ย
โทรหาหมู่ก็บ่รับเด้ เราเป็นคนเครียดเราเลยเป็นคนง้อ
เครียดแล้วก็เศร้าเองเขาบ่ง้อเดะ
เออ ไปง้อ
ไปง้อเขาบัดนี้
ไปว่าไปง้อเขาคืนนี่พี่น้อง อันนี้ก็ไส้กรอกเนาะบ้านเฮานั่นเจ็ดแปดสิบพันพุ่นเด้อนี่นะ
แม่น
แพง
นึ่งเอาแซ่บกว่ามันจั่งบ่อมน้ำมัน
นึ่งใส่อันนะ
ใส่ผักอันนั้นเออ
ใส่ใบผักโหระพาน้ำจิ้มมันก็ใหญ่เลยค่ะ
เออไปค่ะเออเสียงรถได้ว่ะ รถไผรถเขากาย
เอาบ่ แพบอ่าโถงบักใหญ่อยู่บ้านเฮา สามสี่แสนน่ะอยู่หั้นร้อยกว่าบาทข้อยอยากซื้อมาอยู่เฮ้ยแต่ว่า
คือบ่ซื้อถือลงมา ซื้อแต่ถุงน้อย
แต่ว่ามันหนักอืมรถแท็กซี่เขาหันจนเต็มจนแบบทางหน้ามันเงิงเขาขับรถหั้นนะ
มันหนักเนาะถือบ่ได้ผู้เดียว
มันหลายแน่เอื้อยตะลำก็เหมาน้ำเขาแพ็กหกสิบน้ำแร่เขา
อืม
ซาว ซาวสี่ขวดแพ็กหนึ่งอะ สามถึกสามสิบพันเนาะห้าสิบ
แม่น
ห้า สี่สิบพัน น้ำแบรนด์น้ำแร่เขาโอ้ยแต่อยากแบบว่า
ไปกลับไปตอนจักโมงไป
ไปเก้าโมงออกจากปากเซ
อืม แล้วคนอยู่ที่ใด
ไปฮอด ฮะ
ไอ้อันพี่อะ
อยู่อันนั้นสุราษฎร์ธานี ไปก็ไปกินชาบูสายพานก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
อืม
น้องรัฐเป็นแบบจุกท้องเป็นกรดไหลย้อนกินหลายก็บ่ได้เบิดกุ้งประมาณสิบจาน
ก็ยัง
กินได้
กินบ่ได้วะ กูก็เลยว่า กินบ่ได้มันคือเบิดกุ้งหลายเด้อเฮ้อ
กุ้งจานหนึ่งสามโตแต่ว่ากุ้งเขามันเป็นแบบเด้งๆบ่กุ้งแบบกุ้งปอกกุ้งปอกกุ้งแช่ฟรีซแต่ว่ามันเป็นเด้งๆหั้นนะ
ยา มันตัวใหญ่บ่ คือสิสดคักเนาะ เออ
มันก็แซ่บอยู่กินไปนำเจ็บท้องไปนำแบบมันเป็นกรดไหลย้อนเราแบบกินข้าวบ่ตรงเวลาหั้นนะ
เออ เขาสิบ่กินก็เสียดายเนาะเราได้เขาไปแล้วเด้
โอ้หัวสามเก้าเก้าพู้นเฮ้ย
อืม ว้าสี่ร้อย
ลองเบิดแหล้วแมงกะพรุนก็กินเบิดแหล้ว
แซ่บบ่แมงกะพรุน
แซ่บกรุบๆเฮ้ย
เด้
เอออันเด็กเว้าแล้วก็ลืมซื้อมาแมงกะพรุนลายเสือหั้นโอ้โห
อ เนาะยามมันแฮ่งถูก
ถุงเท่าใดซาวห้าบาทแมงกะพรุนลายเสือ
ก็อยู่บ้านเรายังถุงละสามสิบห้าอยู่หั้นก็ประมาณถุงละยี่สิบห้า
ซาวห้าบาทบ่ได้แพง
ซื้อมายำกินเนาะ
เออบัดหน้าโอกาสหน้าก่อน เดี๋ยวสิขึ้นไปใหม่อีกเรารู้วิธีแบบซื้อเครื่องซื้อของอิหยังแหละ
มันในถุงยางถุงยาง
ก็ได้ก็ ถูกอันนั้นอีกเด้อค่ะ อ่ารถ
ถือหยัง
สามล้อรถอ่าวินมอไซค์เขาอยู่หน้าด่าน
เป็นจั่งใด
แต่พวกเขามาค้ำหั้นเด้เขาบอกเขาบอกว่าเอาเบิดนี้หกร้อยแบบว่า
เขาเมาคล้ายๆแบบว่า
บ่ได้เหมานะจาก บขสไปอันนั้นค่ะไปด่านค่ะ
เขาคือเอาแพงแท้
หั้นแหละจั่งว่าพอดีหมู่ก็โทรอ่าเอาคนรู้จักขึ้นมา
เขาปาดคอเอาเลยเนาะ
เขาตั๋วว่ารถเบิดที่จริงอะรถบ่ได้เบิด
อืม เขาตั๋วเขาอยากได้เงินเราเด้
อืมก็เลยได้เสียเออเขาแบบเขาคิดว่าเอาเราคือสิ มาครั้งแรกหั้นนะ
อืมไปเกี่ยวเราบ่จักเนาะ
เออคิดคิดว่าเราบ่จัก
นี่จ้ะอืม
ก็พอดีหมู่โทรอ่าเอาคนรู้จักมารับเอาก็อัดกันมาก็เสียหกร้อยเกือบแม่นเสียหัวให้เขาอีกเงินก็แฮ่งบ่มี
เกือบเนาะ
เออ
ดีแต่ว่ามีหมู่
เงินก็แฮ่งแค้นแฮ่งแล้ เกือบได้เสียหกร้อยพู้นแหล้ว ฮ้วย หกร้อยก็เนาะแค่ บขส. ไปอันน่ะลานช่องเม็กนะบ่ฮอดหนึ่งกิโลซ้ำ
อืม
ส่ำสิเข้าอุบล
ก็ย้อนสิจำสำหรับเมารถใหญ่
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์ซื้อ
เพราะว่าข้อยลืมอิหยังพี่น้องข้อยลืมซื้อมาม่า
อืมขาดบ่ได้ตัว
เออ
ตัวเคยกินคู่มื้อเขาว่าบ่ซื้อ
แม่นของมักเดะหั้นมาม่านะ อันนี้ก็ของแซ่บ สี่สิบห้าพัน ห้าสิบพันเราไปซื้ออยู่คันขี่ขี่แบตอยู่
บ่มักลำไย
อันนี้นี่สิลองมาใช้เบิ่งว่ามันอันนี้
หอมมันเป็นแบบ
แบรนด์อันนี้เนาะแบรนด์ดังเนาะ
อืมมันเป็นแบบ แบบผสมผ้านุ่มนำนะเวลาเราซักหั้นนะมันกลิ่นมันค่ะหอมไปบิดแล้วเสือ
แต่ว่าจั่งใดล่ะเออ อืม ก็ซื้อๆถุงน้อยถุงใหญ่หั้น
มันหนัก
อืมแป๊บเดียวมันก็ถูกน้ำมันเป็นก้อน
โอ้จะกระแบงใส่ใส่ปุกติ
เหี้ย
อืมซื้อปุกใหญ่ก็ดีกันถ้าปุกน้อยก็ดีกันมันจังแบบเบิดแล้วเราก็เอาตัวใหม่
กับอีซื้ออันใหญ่ เอาเอามาใส่ทีละน้อย
อืม
มันจั่งสิบ่เป็นก้อน
มันถูกน้ำ
คือกันกับข้างนอกอันเคยซื้ออันใหญ่หลายกามก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอืม
เราใส่ปุกไว้ก็ว่าน้ำถูก
สาวลาวไปไทยไปด่วนมาด่วน
ไปเหมาของอุบลมา
อืม เอาของโอ้ยังดีเดะนี่
อ่าของแมคโคร
เบิดเท่าใดเบิดของเบิดนี่ประมาณเกือบสองพันถึงเราซื้ออยู่นอกแหน่อืม
ฮอดบ่สองพัน ประมาณเนาะ คันเงินลาวเราก็
ผักหอมนี่สี่สิบบาท
ล้านปลายเนาะล้านปลายแล้วบ่ก็หลายหนึ่ง
อืม
ปัจจุบันจะบ่ได้ฮอดเด้อเด้อ
โอ้ยข้อยไปซื้อกับอาริตาอยู่นี่สองเกือบสองพันได้กินมื้อเดียวก็เบิด
อีหลี คือเราไปซื้อเครื่องสำอางหั้นแหละ
อืม
ล้านปลายเนี่ยของบ่พอหาสิบอันทุกคนเอ้ยมันแพง
เออ มันแพงแบบ เขาเอาแบบว่าเป็นเดทไทยค่ะมาเป็นเดทลาวเลย
แม่นอีกอย่างเงินเงินลาวเราก็เฟ้อหั้นนะมันก็เลยแพงถ้าตีเป็นเงินลาว
อืม คล้ายๆแบบว่าอยู่พู้นสี่ร้อยเขาเอามาขายอยู่พี้สี่แสนหั้นนะมันก็ใกล้กันทบครึ่ง
แม่น แบบกำไรทบครึ่งอะนะ
อืม กำไร
ได้หลายแต่ว่าแม่ค้าเขาจึงมีเงินเนาะ
แม่นเขาต้องใช้คำว่าซั้นซะ
อืม
อันนี้ขนมอันนี้แตกหมดมีอันแต่แนวถูกๆก็ยังว่าอยากเอารถข้ามไปเองคันมีรถเนาะ
มันมีรถเนาะ
คักแบบเราซื้อไปทำหับหับหิ้วอิหยังจั่งซี้นะ
ใส่รถใส่รถโลดเนาะ แม่น
อืมหับหิ้วเราก็บ่ต้องเอาหลายส่ำ
โอ้ดีจะบ่ได้มาถูกวันอันนั้นเนาะเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์เนาะ
เล็กๆน้อยๆเออเสาร์อาทิตย์
ตลาดอยู่อันช่องเม็ก
ตลาด เออบัดหน้าเราจั่งขี่มอไซค์ไปเอา
อืม
ช่องเม็กยังจักวันยังสามสี่วันเอง
มันก็วันหยังว่าไหมวันที่สามแต่ว่า
ไอ้ซีนอนพู้นบ่
บุญ แม่นจักสามมื้อสามสี่มื้อ
เออ อยู่สองสาวบัดนี้
เขาเมือบ้าน
นอนนำนอนนำกันเด้อ
ข้อยเห็นแต่ว่าไอ้แสงไอ้ซีเลาว่าจะเมือไทยเห็นบ่ข้อยฟ้าวแชตหาเจ้าข้อยว่าจะเมืออยู่เมือลิ้นหั้นนะ
บ่ เออบ่ไปกลับ
คือข้อยเลยว่าเออสิมาเมี้ยนห้องเลย
อืม ข้อยไปกลับ
ถูห้องเมี้ยนห้องหาก็แล้ว
แม่ เดี๋ยวมื้ออื่น
เปื้อนหลาย
คิดว่าสิมาแต่เว็นแหละพากันแบบอ่าท่ารถออกคนบ่เต็มรถเขาก็ท่าให้คนเต็มก่อน
เออ
ก็เลยมาฮอดค่ำ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนน้องดาจั่งสิแบ่งเครื่องของแยกไปให้แม่ไก่เนาะมื้ออื่นจั่งสิเอาไปให้เพิ่น คันสิให้เพิ่นมาเอาก็
ทำละเด้
ค่ำมันดึกแล้วมันอยู่ไกลกัน
ถ้าอยู่รักเจ็ดพุ่นแต่ว่า
แม่น
มื้อนึงจังไปเอาให้เลา
อืม สิเว้าเรื่องเรือนเรื่องชานนำสิให้เพิ่นเฮ็ดห้องเผื่อนำ
อืม
โอ๊ยเละเฮ้ยอุตส่าห์เลือกมาแข็งๆ
คือรู้จักเพจแล้วจัง
อืม เพราะว่าห้องอันนี้เขาก็ขึ้นราคาอีกพี่น้องเอ้ยตาตีตาโล้นกับสาวน้อยมื้อวานนี้ พากันไป
แบบว่า
เลาะเบิ่งห้อง
เขาแบบขึ้นบาทหนึ่งบาทเดียวนะ
ขึ้นแบบขึ้น
แบบบ่ได้ตั้งโตนะ
สอง สองขั้น
จากเจ็ดแสนเดือนหนึ่ง
เจ็ดแสนก็ขึ้นเบิ่งใดนี่ขึ้นเบิ่ง
บางโอ้ยบางเดือนก่อนนี่นะ
งวดแล้วนี่
เพราะว่ามาฮอดบ่พอสองเดือนเพราะว่าขึ้นอีกเก้าแสน
แม่น พากันตาตีตาโลนออกไปเลาะหาห้อง บ่ได้หลายก็แชร์กันอยู่ก่อน
บ่ไหวแล้วว่ะ
เพราะว่าห้องอันนี้หั้นมันบ่แม่นมัน
สิเราว่าให้ไอ้แสงเราบอกกับพ่อใหญ่อันนี้
บอกว่าแนวใด
ให้ต่อนะแบบ ไอ้แสงเราเว้าได้
ตอนแนวใด คือสิว่าบ่ได้
เอ้าไอ้ซีเราว่าให้บักแสงลองบอกกับเราเบิ่งว่า
พี่แซงสิได้บอกจักเทื่อ
ให้ลองเว้านี่ก็ญ้อนว่าเราบ่เคยน่ะเอออืม
เออเป็นคนบ่เคยเว้าเนาะ ก็เว้าเบิ่ง
ลองเบิ่งหั้นนะ
บ่บ่มข้อยอีกก็เชื่อข้อย
เออเจ้าก็ลองเบิ่งเว้ากับเราเบิ่งข้อยแฮ่งบ่จักเลาเว้าซ้ำ
อืม บ่ม่มข้อยมีเบอร์อยู่แต่ว่าบ่ได้แชตคันเห็นหน้าแล้วจั่งเว้าเราจั่งสิแบบ รู้จักอ่าสนทนากันก็สิแบบเว้าในแชตต่างคนก็ใจบ่ตรงกันหั้นนะ
อืมคันเห็นหน้ายังบ่เว้าเทื่อ
เรา เว้าเหตุผลบ่ได้เว้าเหตุผลใส่กันเราก็บ่รู้ มีแต่ขึ้นเสียงใส่กัน
เป็นหยังคือขึ้นแบบหลายแท้เนาะอยากรู้นะเนาะ มันเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น คันขึ้นก็ตามธรรมชาติก็ขึ้นทีละแสนสองแสนหรือว่าทีละสี่ห้าสิบเนาะ
แม่น
อันนี้ขึ้นเบิ่งหนึ่งนี่ขึ้นอีกแหละ ก็อีต้นแน่แหละเราก็บ่แม่นสิว่า
ช่วงนี้เราก็หาเงินบ่ค่อยได้
คนดอกคนรวยเนาะ
อืม คันมีเงินก็บ่มาเช่าหรอกว่าว่า
อืม
คันมีเรือนแบบเนาะ
เนี่ยเว้าได้ยายหาพี่น้องเรามันสิมีปากมีเสียงกัน ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องไปเที่ยวอุบลเนาะ ไปส่งอ้ายว่าซั่นซะ ทำทำอีว่าสิไปอ่าซื้อ power bank บัดนี้ไอ้คำแสงให้เงินไป สองพันกว่า แต่ว่า power bank มันสี่พันกว่า
Power bank ซื้อมาใช้ชาร์จ
ก็เลยถอยก่อน
iPhone นี่บ่
อืมบ่ power bank แบบอันใหญ่ของ
สุกหั้นบ่โอ
บ่าวสุก
้
อยากได้แบบนั้นแต่ว่ามันแพง
เออ จั่งทนเนาะแบบเวลาเราไปนั่นไปนี่
แม่นมันทนแล้วก็มันใช้ได้หลายเครื่องว่าซั่นซะ
แม่นสำบาย
อยากได้ตัวนั้นไปป่าไปดง
อันใหญ่ใหญ่โลดเนาะ อืมไว้บักเบิดเบิด
อืม หมู่คู่ไปนอนไร่นอนนาก็พอได้สากสินะ
อืมแม่นแล้ว
ว่าฟืนไฟเราก็บ่มีอยู่ไร่อยู่นา แต่ว่าสัญญาณมีอยู่บ้านมีฟืนมีไฟเพราะว่าสัญญาณบ่มี
อืม
ก็สิผสมส่วนประกอบแหน่นะพี่น้อง โอเค พี่น้องมาฮอดท้ายนี่ก็สิฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้
กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องแล้วก็ฝาก
ออยู่ YouTube เฮาช่วงนี้มันก็บ่ค่อยได้มีคนเบิ่งว่าซั่นซะเขาหันไปเบิ่งคลิปเดียว
แม่น
TikTok TikTok เนาะ
แล้วก็ YouTube เขาเฮ็ดใหม่แฮ่งหลาย
แม่น ผัดผัดว่าอยู่บ้านเฮาหั้นมันหาได้แต่ใน YouTube เงินค่ะ
แม่นมันบ่คืออยู่ไทยเนาะ
อืม
คลิปเดียวอยู่ไทยเขาเจ้าได้เงินข่นาดอยู่นี่มันได้แต่
แม นอยู่ฝั่งไทยได้เงินเด้อ
คลิป YouTube
YouTube อย่างเดียวอยู่ลาว
คลิปเดียวอยู่ลาวบ่ได้จ้า
แม่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากเบิ่งคลิปให้หมู่เฮายาวๆแหน
จนจบเนาะแล้วหรือว่าเบิ่งโฆษณา
่ เบิ่งโฆษณาหลายๆเด้
แล้วก็ฝากติดตามเนาะ
อ
ขอมกขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิป
ที่เข้ามาเบิ่งที่อ่าอนุโมทนานำพวกเฮาว่าซั่นซะพอได้ก็ส่ำว่า
แม่น
support พวกเฮาหั้นเดะคันบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีพวกเฮาในมื้อนี้เนาะ
แม่นขอบใจหลายๆเด้
โอเค พ้อกัน
อ
มื้อหน้าเด้อคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ๊ยขาจังๆเลย